สวัสดีครับ ผมนักเรียนเดินเรือเจษฎาคณาพันธ์เลขประจำตัว สี่เก้าหนึ่งสองศูนย์หนึ่งศูนย์สามแปด รุ่นที่ สามสิบเอ็ด ฝ่ายช่างกล วันนี้ผมจะพามาดูเรือที่ผม ฝึกอยู่นะครับ คือเรือคัสโก้สองของ ทิปโก้มารีนไทม์ครับ นี่คือห้องรับประทานอาหารนะครับ ห้อง mate mate room ครับ ต่อไปพาไปดูห้องครัวครับ ห้องครัวของเรานี่ก็จะสะอาดมากเลยนะครับ นี่ห้องครัวครับ ก็ กุ๊กก็จะทำอาหารตรงนี้ครับที่นี่แล้วก็ เอาไปวางไว้ที่ ที่ ชั้นวางครับ นี่คือเป็นตู้แช่อาหารนะครับ เราจะดูว่าตู้แช่อาหารมีอะไรบ้างครับ <laughs> ไม่มีอะไรกินเลยครับ <laughs> ต่อไปผมจะพามาดู พาไปดูห้องน้ำนะครับ ที่พักห้องน้ำแล้วก็ได้พักอาศัยครับ นี่คือพี่กัปตันกิติชัยนะครับ พี่ หนูของเรารุ่นสิบเก้าครับ นี่คือพี่ต้นกลครับ พี่สันติครับแสงเพชรอ่อน พี่ชกพรุ่นห้าครับ นี่คือพี่ต้นเรือครับ พี่ธนวัฒน์ครับ พี่รุ่นยี่สิบสี่ครับ นี่คือพี่ต้นหนครับ พี่ต้นหนครับ รุ่นยี่สิบเจ็ดครับ พี่สลาวุธครับ นี่คือพี่สามโอนะครับ พี่พิสูจน์ครับ นี่คือคาเดตครับ คาเดตปากเรือ นี่คือ รองครับ Second Engineer นี่คือในช่างกลสามครับ พี่ตุ้มครับ นี่คือในช่างกลสี่ครับ พี่อนุชาครับ รุ่นสามสิบครับ นี่คือส่วนตัวผมครับ คาเดตครับ นี่คือพี่ fitter ครับ นี่คือสลังครับ นี่คือกุ๊กนะครับทำอาหารให้เรากิน นี่คือในท้ายสองคนครับ และนี่คือ oiler ครับ ส่วนนี้จะเป็นห้อง Ship Office นะครับ ไว้ทำเอกสาร นี่คือพี่ต้นกลครับพี่สันติ
ทำได้ไงวะเนี่ย
ทำทำรายงานครับพี่
รายงานเลย
ครับพี่ต้นกลพี่สันติพี่ชบพรุ่นห้าครับพี่ รุ่นเจ็ดครับ
ไม่รู้ตากล้องคอนแทคเลนส์ว่ามัน มั่นใจหมดแล้ว
นี่ก็เป็นห้องทำเอกสารครับต่อไป นี่เป็นตู้ปฐมพยาบาลครับ
ตู้ยา
ตู้ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะเบิกยากับพี่ต้นหอมครับ นี่คือเป็นพวกอุปกรณ์ เครื่องเขียนใช้ ต่างๆนะครับ
ตู้เย็นเก็บยา
นี่เป็นตู้เก็บยาครับ ตู้เก็บยา ตู้เก็บยา ไปเราจะพาไปดู สะพานเดินเรือกัน เราไปขับผมมองกันเลย
เดี๋ยวพี่ดูดิ เมื่อย
นี่เป็นที่ห้องพัก ต่างๆครับนี่ safety boss
ซิตี้บอร์ดโอ้โห
เออ safety boss
อะไรอะไร
ต่อไปเราจะพามาดู การนำเรือสะพานเดินเรือครับว่าเขาจะนำเรือกันยังไง ขออนุญาตครับ
ครับผม
นี่จะเป็น สะพานเดินเรือของ ของ ลำนัสโกทูนะครับนี่คือพี่ พี่ต้นหนครับรุ่นยี่สิบเจ็ดครับพี่สลาวุธครับกำลังเข้าเวรเข้ายาม
สวัสดีครับ
ครับพี่
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ
พี่ พี่เขาจะแนะนำ ทุกๆอย่างครับในสะพานเดินเรือครับ ครับพี่แนะนำอะไรบ้างครับพี่แบบอันอันนี้เครื่องอะไรครับพี่ อันนี้ทำรายงานครับพี่
นี่ครับเป็นวิทยุ วี เอส เอส นะครับ จะมีอยู่สองตัวนะครับ มีเครื่องตัวหน้ากับเครื่องตัวหลังตัวนั้นนะครับ ไว้ติดต่อสื่อสารระหว่างเรือกับเรือนะครับ ปกติจะ standby อยู่ที่ช่อง สิบหก นะครับ ไว้ ไว้ติดต่อกับเรือที่เข้ามาใกล้ๆ หรือสถานีชายฝั่งที่ต้องการติดต่อด้วยนะครับ
เขาให้มึงเป็นคนพูดด้วย
ครับผม
ไม่ใช่มีอุปกรณ์
เออ
ก็อันนี้ก็จะเป็น
พี่ก็ก็ถ่ายพี่แบงค์ด้วยดิ ไม่ไม่เป็นอีกแล้ว
ชี้เลยชี้
อันนี้จะเป็นเครื่องอินเวส
เห็นพี่แบงค์ด้วย
ซีนะครับ ไว้ติดต่อข่าวสารจากออฟฟิศก็ได้
เห็นพี่แบงค์
หรือจาก Land Earth จะเป็นข่าวอากาศ Distress เป็นข่าวต่างๆนะครับ ข่าว อากาศ Distress Safety นะครับ อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ตัวต่อไปครับ อุปกรณ์เรดาร์ เครื่องช่วยอุปกรณ์ในการนำเรือนะครับ บนเรือ Tesco ทู ก็จะมีอยู่สองเครื่องด้วยกัน มีตัวหนึ่งกับตัวสองนะครับ อ่า ต่อมาครับ หมุนมารอบนี้ครับ อันนี้จะเป็นเครื่อง Facsimile นะครับ ไว้รับข่าวอากาศจากสถานีชายฝั่งต่างๆ อันนี้จะเป็น Navtex นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรับข่าวอากาศเหมือนกัน แล้วก็ Safety อันนี้ในระยะจากชายฝั่งก็ไม่เกิน สี่สิบ ไมล์นะครับ ประมาณนะครับ อันนี้เป็นเครื่อง อ่า X เอ ไอ เอส ระบุ position ของเรือชื่อเรือ เอ็ม เอส ไอ ของเรือ call sign course speed distance destination นะครับ ก็คือลักษณะของเรือ ว่าเขาไปไหนความเร็วเท่าไหร่นะครับ นี่จะเป็นเครื่องเอ่อ เอ็ม เอฟ เอช เอฟ จะเป็นติดต่อความถี่ได้ติดต่อกับเรือ สามารถส่ง distress ได้ ได้ระยะทางมากกว่า วี เอช เอฟ นะครับ บนเรือเราก็จะมีอุปกรณ์พวกนี้เป็นหลักๆ ครับผม อ่านี่โต๊ะแผนที่ครับ <laughs> อันนี้เราก็กำลังจะเดินทางกลับไปที่สิงคโปร์นะครับ
จาก
จากแกสโตนออสเตรเลียนะครับ
ก็
อ๋อ ตัวหน้านั่นเลยครับ จี พี เอส นะครับ จี พี เอส นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ช่วยในการนำเรือของเราอีกประเภทหนึ่งนะครับ บอกเข็ม speed อี ที เอ ว่าตกซ้ายตกขวาเท่าไหร่นะครับ อันนั้นก็จะเป็น rudder indicator นะครับอุปกรณ์บอกว่าเราใช้หางเสือกี่องศาซ้ายเท่าไหร่ขวาเท่าไหร่นะครับ อันนั้นจะเป็น อาร์ พี เอ็ม นะครับ บอกรอบของเครื่องจักรห้องเครื่องที่ส่งขึ้นมาบนสะพานครับผม เป็น Wind Speed กับ Wind Direction บอกทิศทางลมและความเร็วลมนะครับ ที่มีผลกระทบต่อการนำเรือของเรา เอ ซี เอส ด้วยไหมครับ
ครับตอนนี้
อ๋อเอ ซี เอส
ขึ้นเต็มมากเลยครับ
เอ ซี เอส ไม่เอาเหรอครับ อ่านี่จะเป็นแผง control บนเรือเรานะครับ ก็จะมีต่างๆ ทางซ้ายจะเป็น bow thruster นะครับ bow thruster มีใช้สำหรับในการผลักเรือเมื่อออกจากท่าเทียบท่าหรือออกจาก อันนี้จะใช้ได้ดีในตอนที่เรือมีความเร็วต่ำๆนะครับ ถ้าความเร็วสูงนี่ก็แทบจะไม่ไม่มีผลอะไร ตอนนี้ก็จะเป็น telegraph นะครับ full speed half slow dead slow forward and astern นะครับ มาตัวนี้เลยดีกว่าครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพังงาถือท้ายนะครับ เป็น steering gear ก็จะมีหลายมีระบบเอ่อเป็นธรรมดา manual auto เป็นจอยสติ๊กก็มีนะครับ แล้วแต่โหมดที่เราต้องการปรับเลือกที่จะใช้ ครับผม
ครับเดี๋ยวขอบคุณพี่ต้นหนพี่แบงค์สลาวุธมากเลยครับ
รอ
เดี๋ยวเราจะพาออกไปดูกลับขวาของตัวเรือนะครับ
มันตกนี่หว่า
ไม่ได้ตก นี่คือ lifeboat ครับเรือช่วยชีวิตกลับขวาครับนี่คือพี่ผู้ช่วยต้นเรือนะครับที่ผมทำรายงานพี่ผู้ช่วยต้นเรือนะครับ
รออะรอ
นี่คือ lifeboat กลับซ้ายนะครับเอาเติมออยเดี๋ยวค่อยไล่ไปให้หมดก่อนแล้วค่อยห้องเครื่อง
ค่อยว่ากัน
เอานี้ก่อน
ไปทีเดียวเลย
นี่เป็น เป็น thermal oil ครับ heat เพื่อ heat สินค้าครับ ก็จะมีสองตัวครับสองเครื่อง นี่เป็นห้องห้อง control ของห้อง thermal oil ครับ ก็ตอนนี้เรายังไม่ได้จุด heat thermal oil ครับ heat สินค้าเพราะว่าเรายังไม่มีสินค้าครับ แต่จะจุดได้ก็ต่อเมื่อ จุดก่อนหนึ่งวันครับก่อนรับสินค้าหนึ่งวัน เดี๋ยวเราจะไปดู หัวเรือกันเลยดีกว่าครับ
เหรอ
บอกเลยท้ายเรือ นี่ครับคือท้ายเรือของลำทัสโกสองนะครับ ทัสโกสองเรานี่เป็นกว้าน หรือ กว้านสปริง กว้านท้ายเรือครับ นี่คือเป็น จุดรวมพลเวลาเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ อย่างเช่นเกิดเหตุ ไฟไหม้หรือว่าเกิดเหตุ สลาเรือใหญ่ก็จะ เข้ามาจุดรวมพลก่อน มาแล้วไปดูห้อง pump room ครับ ห้องทำสินค้าครับ นี่เป็นห้องทำสินค้าครับห้อง สับเปลี่ยนห้อง control การทำสินค้านะครับ เป็นห้อง cargo pump ครับ นี่เป็น เอ่อ stick pump ครับ ปั๊มทำสินค้าหรือว่าปั๊มเก็บแห้งนะครับ stick pump ขับเคลื่อนโดยเครื่องไฟฟ้าสามครับ นี่เป็น cargo pump ครับ ก็จะขับเคลื่อนด้วยเครื่องใหญ่ๆครับ
ไปด้วยดิ
นี่เป็นบอยต่างๆนะครับบอยการทำสินค้า บอย บอยห้าซ้ายบอยห้าขวา ขวาสี่ซ้าย นี่เป็น ท่อ manifold ครับไปทำสินค้าทั้งกลับซ้ายกลับขวา นี่เป็นการทำงานของ ฝ่ายปักเรือครับ ทุกวัน เรื่อยครับ นี่คือน้าสลังของเรานะครับ นี่น้องคาเด็ดครับ คาเด็ดครับ
เฮ้ยเร็วดิ
บอมทำรายงานหันหน้าให้เห็นหน่อยโหโคตร safety เลย
หายเขาไหมเนี่ย
นี่เป็น flexible ตัวทำสินค้า ตัว ทำสินค้าครับพ่อทำสินค้านะ นี่เป็น ว่านหัวนะครับแล้วก็ เป็นที่ เป็ดที่เลียสมอครับ นี่คือกว้านหัวนะครับ นี่คือ สมอซ้ายสมอขวา ก็จะเป็น หัวเรือ หัวเรือครับ โซ่สมอ ซ้ายขวาครับ
เจ็ดนาทีแล้ว อีกเจ็ดนาทีแล้วค่อยหมด
ครบชั่วโมงเหรอ
ยี่สิบนาทีแล้วยี่สิบสองนาที
เอาอีกรอบได้ไหม ไม่สีแห้ง ไปได้ไหม พี่บอลไปได้ป่ะครับ ไม่ได้พี่ ตรงไหนพี่ นี่พี่ในท้ายของเรานะครับพี่พี่บอลครับ กำลังทำงานอยู่เลยทำอะไรครับพี่
ทำตัวหนังสือครับ
อ๋อเหรอครับนี่
จะถ่ายวิดีโอไปออกรายการไหนครับ
อ๋อทำรายงานครับพี่
เชิญครับเชิญครับ
น้าอยากเข้ากล้องใช่ไหมผมรู้นะเดินผ่านกล้องเลย
นี่คือสลังครับ
นิ้วสลังครับน้าสลังครับจ๋า
มันมาเข้ากล้องเลยแล้ว เฮ้ยจะโตสีดิ ไปนี่ก่อน
สโลสีเหรอ
เออเดี๋ยวเป็น เร็วหกนาทีแล้ว
นี่คือ สโตสีนะครับ แล้วก็เป็นห้องเก็บสี แล้วก็ห้องเก็บน้ำมันตัวอย่างครับเพื่อส่ง สีก็เก็บน้ำมันตัวอย่างเพื่อส่ง เอาไปตรวจเอาไปแลบ ว่าน้ำมันมีคุณภาพหรือเปล่าที่เรารับไปสามารถ น้ำมันนี้ เครื่องจะไปทำลายทำให้เครื่องจักรใหญ่มีปัญหาหรือเปล่า เนี่ยครับน้ำมันตัวอย่าง ส่วนนี้เป็นห้องโซเปบนะครับ เก็บไว้เก็บอุปกรณ์ การทำความสะอาดหรือว่าการที่น้ำมันหกล้นหก ก็มี มีขี้เลื่อยมีปั๊มมี ทุกๆอย่างครับ ได้ทำความสะอาดนะครับ นี่เป็น forward store นะครับ นี่เป็นบันไดรับน้ำร่องนะครับ นี่เป็นมอเตอร์ สปริงแล้วก็มอเตอร์กว้านนะครับ ก็ใช้เนี่ย ก็รกมากเลยครับเรือเก่าเรืออายุประมาณ
เออ
ต่อไปไปดูห้อง bow thruster นะครับ นี่เป็น มอเตอร์ของ bow thruster นะครับจะใหญ่มากเลยครับเพราะว่า เรือเรามันใหญ่ครับ นี่เป็นปั๊ม transfer น้ำมันนะครับจากหัวเรือไป ท้ายเรือ ก็ หน้าที่ของ พี่ซีครับ จะเป็นหน้าที่ของการดูแลน้ำมัน ว่าการ consumption หรือการใช้ความสิ้นเปลืองของน้ำมัน ใช้ไปเท่าไหร่ นี่เป็นปั๊มปั๊ม transfer ครับ นี่เป็น fuel sensor ครับ ถ้า มันอยู่ข้างล่างครับ ก็ถ้าเผื่อน้ำมันท่วมน้ำท่วมหัวเรือขึ้นมาโดนเซ็นเซอร์แล้ว เซ็นเซอร์ก็จะดันทำให้ alarm ดังขึ้นที่ห้องเครื่องครับเราก็จะได้รู้ว่า มีเรือรั่ว น้ำรั่วท้องเรือน้ำรั่วหัวเรือเราก็จะได้รีบมาการแก้ไขกัน เดี๋ยวต่อไปเราไปดู ห้อง พักอาศัยกันว่าห้องพี่ซี อี เขาจะเป็นยังไงครับ